สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านยามเช้าจ้า โอ้โหดีดแล้วดีดแล้ว คนบ่ดื้อค่ะนี่ต้องใส่กำไลเมืองเนี่ย ขนาดใส่กำไลนะครับนี่ โอ้ โอ้พายนะโมนะคะนี่ พายวันมงคล บ่ดื้อจักเม็ด โอ้ตั้งน้ำมองแนมทางแม่ค่ะนี่ มองทางนะคะนี่ เห็นแม่แวบๆสัมผัสกลิ่นนะคะนี่ สัมผัสกลิ่นอยากไปหาแม่หนู หนูต้องมาผูกข้างนอกนะคะนี่ถึงจะเก็บขยะนะคะนี่ เก็บขยะอีกที่หนึ่งนะคะนี่ ว่าหนูไม่ดื้อ ก็เลยต้องออกมาไว้ข้างนอกค่ะนี่ แม่นบ่หนูบ่ดื้อตินี่ หนูบ่ดื้อกับประมาณนี้แหละนี่ ถ้าหนูไม่ดื้อนะคะจะจะขนาดนี้นะคะ เอาเอาเอา มันโอ้ยได้เร็วเอาไปเล่นเนาะ โอ้ใช้วิธีหักด้วยการเหน็บรักแร้นะคะ เหน็บรักแร้เลยคนอวด ต้องใส่ใส่กำไลเด็กหน่อยบ่ดื้อนี่ เจ็บบ่ โอ้หักหัวเลย สวัสดีครับยามเช้ากันเร็ว เอาเอามาไงมาไง ใส่ใส่พ่อห่างๆค่ะ เดินได้อยู่นะคะ ปาดมีขาหลังอีก แถมขาหลังอีก ปูนปูน เฮ้ยเบิ่งนี่ ขั้นเขียวขั้นเขียวตีขั้นขนายตีนั่น ขั้นไหนขั้นไหน สวยๆพาไปสั่งน้ำหนัก ลองสั่งสั่งอยู่สวนสัตว์ ลองสอนขึ้นรถแล้วพ่อคุณว่า อืม ฮะ นี่ดีนี่ นี่มาละดี อุ้ย รู้เรื่องน่ะ เจ็บปะ ไถไถมึงจับนมคนกันนะใส่นมหน่อยผู้ใดนี่ หึหึ จับนี่ ให้จับนี่ หึ หึเจ้าเล่ห์เท่ๆได้ค่ะ ไหนให้ดูตาหน่อยตาฉวยไหมตาฉวยไหม ใส่เบื้องเขียวหน่อยๆไหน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  ตาตายังไม่เหลืองนะคะ ยังออกสีดำดำอยู่ดำดำน้ำตาหนูฉวยไหมให้ดูหน่อย ตาเจ้าเล่ห์ โอ้ยขนายหักเมดนี่ยันนี่ก้นต่อหม้ออยู่นี่ ฝังต่อหม้อไว้จังสิบ่อน บ่เล่นง่า พ่อใหญ่คุณลองกอดข้อลูกชายเบิ่ง กอดข้อถึงบ่ ขอบคุณว่าหูจักหยอกเด็กน้อย ต้องแอบถ่ายมุมไกลๆนะคะ เช้านี้ยังไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดเลย ตอนนี้มาอยู่ในข้างป่านะคะ เป็นวัดป่าอาเจียง เซ็ตแท้เซ็ตแท้ไหนนี่ ไหนไหนไหนค่ะนี่ ถ้าถ้าบอกว่าเป็นขนาดนี่ง่าเป็นจอกเร็วค่ะนี่ อ้าวอ้าว สาเหตุนี้นะคะ ต้องต้องใส่กำไลอ้วนนะคะนี่โอ้ย ขนาดมัดขาหน้าขาหลังดีดค่ะ เหมือนนางรู้นะคะ ว่าใครแอบถ่ายนาง รู้หมดนะคะ ช้างแต่เพียงแค่พูดไม่ได้นะคะ ถ้าอยากเห็นภาพเด็ดๆต้องแอบค่ะเอาเอา ดูนางสุขภาพแข็งแรงดีนะคะนี่ จิตใจก็ร่าเริงนะคะนี่ นั่งเล่นกับใบตองกล้วย เล่นกันแล้วก็ทะเลาะกันกับใบตอง อืม มามามา เอาแล้ว แม่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ คนบ่ดื้อคนบ่ดื้อนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่นนั่นนั่นมึงเล่นไป โอ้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  อื้อ อ้าวคือข้าง ขัดง่ายจากขวางนั่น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  ง่าแท่งตาสู่โอ้ย หาวิธีเอาออกอีกนี่ โอ้ยสุดยอดค่ะนี่ <laughs> มึง เฮ้ย สายโซ่พันตัวเองแล้ว หาวิธีเอาหาวิธีออกเดี๋ยวบ่ จะหาวิธีออกเองได้ไหมเอาเอา เอา บ่มีการห้องค่ะ ดีออกได้แล้ว เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า